ขบวนแห่รีไซเคิลจ้า อบตโคกมะงอยจ้าเนี่ย ขบวนแห่รีไซเคิลจ้า
แม่ย่างรัดนี่จ้ะ
<laughs> โอ้มาสวยแต่ค่ะโอ้ย
จะเป็นนางงามขยะเจ้า
<laughs>
ได้ยังไว้ไหนไหมล่ะ มันว่าได้เต้นดนตรีแต่เฝ้าไปไว้
อ่ะเต้นจ้าเต้น
ไหนเขาไปเจอกันว่า
<laughs>
ไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดค่ะ ย่างไกลดนตรีผมมันค่อยไปได้แต่ย่างธรรมดาไปบ่ฮอด
ขยะรีไซเคิลค่ะ ของทำบุญ <laughs> โอ้ ปัดเถอะปัดเถอะ
ไปเจ้าของเงินอยู่ไกลดนตรีจ้ะ
<laughs> ขอขวดด้วย
ว่าไหนเจ้าภาพออกก้อนเตีย
ปัดเถอะ
ชีวิตรุ่งโรจน์
สวยจ้าสวยสวย สวยมากค่ะ
พิเศษสำหรับทีมงานเจ้าภาพนะครับรอบนี้เหมาเขียนเขียนครับทีมงานเจ้าภาพนะครับ
อันนี้หมู่สองจ้าเนี่ยรีไซเคิลหมู่สองจ้า
ชีวิตรุ่งโรจน์สันโดษโดดเต้น ครับลำเค็นมาเป็นอาจิน เป็นเด็กต้องนาเกิดมาคนมี ต่อสู้หากิน เบื่อเย็นกันดานทำไรทำนาฝนมาฝนผ่านผ่านธรรมชาติเราคนสัก